บทที่32ความปรารถนาหลังจากที่ผมกับโยชิดะานั่งคุยกันผ่านไปหลายชั่วโมงตอนนี้น่าจะดึกพอสมควรแล้วซูดาค่อยๆคลานกลับมาเพื่อเชิญผมไปเข้านอนคุณทิมคะคิดว่าได้เวลาแล้วเชิญทางนี้ค่ะเธอกล่าวเชิญพร้อมกับผายมือไปทางห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับห้องของเธอตอนนี้สมองของผมจินตนาการถึง ภาเพเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าจนทำให้ร่างกายผมเกิดอาการสั่นสะท้านไปทั้งตัวในชีวิตที่ผ่านมาผมมีแฟนที่สามารถมีความสัมพันธ์ด้วยร่างกายกันได้เพียงแค่คนเดียวนั่นคือแจงส่วนคนอื่นๆเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวตามประสาวัยรุ่นแต่สำหรับเธอคนนี้ผมไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวกับเธออย่างไรดีเพราะไม่เหมือนกับ ทั้งสองกรณีที่เคยเกิดขึ้นเธอไม่ใช่ทั้งแฟนชั่วคราวและก็ไม่ใช่ทั้งแฟนที่รู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนเลยแสงสว่างจากเตาไฟตอนนี้สลัวลงไปกว่าในช่วงหัวค่ำม,มากจึงทำให้ภายในบ้านค่อนข้างมืดและทันทีที่เข้าไปในห้องนอนมันจึงมืดสนิทจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นผมจึงหลับตาเพื่อที่จะให้ชินกับความมืดโดยเร็ว ขณะนั้นพรานมีมือนุ่มๆอุ่นๆมาจาับมือของผมทั้งที่ได้เตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเข้ามานอนกับหญิงสาวที่งามเหมือนนางฟ้าแต่ว่าหัวใจผมก็ยังแสดงความตื่นเต้นออกมาอย่างชัดเจนฉันรู้ว่าเธอก็มีความปรารถนาเสียงของโคฮารุพูดกับผมเบาๆคัะ ผมตื่นเต้นจนมือเย็ยนเฉียบรู้สึกหนาวสถานอยู่ข้างในในความมืดเธอจับผมของเธอจับมือของผมมากุมไว้อย่างช้าๆจากนั้นเธอก็พามือของผมลูบไล้ไปที่เนินอกไปที่หัวไหล่ไล่ขึ้นไปจนถึงคอแก้มริมฝีปากอย่างแผ่วเบาและวนกลับมาที่หน้าอกของเธออีกครั้งร่างกายของเธอนั้นเปลอยเปล่า ฉันรอคอยเธอมานานแสนนานโคฮารุพูดขึ้นอีกจากนั้นผมก็รู้สึกว่าเธอกำลังโน้มตัวเข้ามาใกล้ๆผมผมรับรู้ได้จากลมหายใจของเธอที่ชิดเข้ามาเกือบจะถึงจมูกของผมกลิ่นของเธอหอมอ่อนๆคล้ายกลิ่นของดอกไม้กอดฉันสิเธอบอก ใช้มือทั้งสองข้างค่อยๆบรรจงกอดร่างของเธออย่างแผ่วเบาจากนั้นเรืมฝีปากของผมก็ค่อยๆไล่สัมผัสแก้มและต้นคอผมสูดลมหายใจอย่างแรงเพื่อให้ประสาทสัมผัสรับกลิ่นได้ทำงานอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันประสาทสัมผัสทางกายก็ตื่นตัวสุดขีดมือของผมลูบไล้ไปทั่วเรือนร่างของเธอ ผมรู้สึกได้ว่าร่างของเธอนั้นสั่นสะท้านเมื่อถูกสัมผัสเธอตอบสนองปฏิกิริยานี้ด้วยการจัดการกับผ้ารัดเอวของผมเธอดึงปลายข้างหนึ่งออกแค่ครั้งเดียวขอบกางเกงที่เคยพับเป็นทบก็หลุดร่วงลงมากองกับพื้นทันทีขณะเดียวกันผมก็จัดการกับเสื้อผ้าส่วนบนไปด้วยเมื่อทุกอย่างเปลยเ,เปล่า ร่างของเราทั้งสองก็กลับเข้ามาสัมผัสกันอย่างแนบแน่นอีกครั้งตอนนี้สายตาผมเริ่มปรับสภาพได้บ้างทำให้สามารถเห็นเบื้รงางของเธอแบบจางๆในความมืดผมพาเธอลงตัวลงนอนบนที่นอนที่ปูกับพื้นห้องและเมื่อทุกอย่างอยู่บนพื้นระนาบเรืมนฝีปากของผมก็สามารถทำงานได้อย่างอิสระ ผมใช้มันสัมผัสไปจนทั่วเรือนร่างของเธอจนผมได้ยินเสียงคลางแห่งความสุขดังออกมาผิวกายของเธอนั้นเนียนนุ่มเกลี้งยงกลาจนผมอยากจะใช้เวลาชื่นชมทุกส่วนสัตว์ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ในขณะเดียวกันร่างกายส่วนอื่นมันกลับเร่งร้าให้ทำภารกิจให้ทำภารกิจอื่นได้แล้วผมจึงใช้มือสัมผัส ไปที่อวัยวะเบื้องล่างของเธอคราวนี้เธอมีอาการตอบสนองมากยิ่งราวกับจะบอกว่าเธอก็พร้อมเธอใช้มือทั้งสองข้างรังลำตัวผมให้ขึ้นมาอยู่บนไกายของเธอทันทีที่ร่างกายของผมอยู่ในสถานะและวินาทีนั้นเองมาลิด มเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตนับล้านล้านรูปธปรรมก็แทรกซึมเข้าสู่พื้นที่ว่างในกายเธอพร้อมกับการตอบสนองที่เปรียบเสมือนการดูดกลืนเหยื่อของงูยักษ์ที่กำลังหิวกระหายถึงแม้ว่าอากาศภายในห้องนี้จะหนาวเย็นจนปกติต้องห่มด้วยผ้าหน,นาๆแต่เหนื้อของผมกลับไหลย้อยไปทั่วใบหน้าร่างกายของเราทั้ สู้อากาศที่หนาวเย็นถึงแม้ว่ากิจกรรมแห่งความสุขครั้งนี้จะจบลงไปแล้วแต่มือและริมผีป่าของผมยังคงจูบรูปไล้ไปตามเรือนร่างของเธออยู่ไม่หยุดเหมือนกับพยายามจะรั้งเวลาแห่งความหันษานี้ให้นานที่สุดก่อนที่มันจะจางหายไปขอบคุณมากนะคะโคฮารุพูดขึ้นเบาๆในความมืดผมตั้งหาที่ต้องขอบคุณ ที่คุณได้มอบประสบการณ์แห่งความสุขอันเปี่ยมล้นนี้แก่ผมผมพูดเป็นประโยคย,ยาวๆเป็นครั้งแรกกับเธอที่จริงผมรู้สึกว่าผมเอาเปรียบและเหมือนเป็นการไม่ได้ให้เกียรติคุณด้วยซ้ําเพราะในโลกของผมการกระทําเช่นนี้กับหญิงใดตามวิถีชีวิตที่ถูกต้องเราต้องทําความรู้จักคุ้นเคยกันะระยะหนึ่งก่อนและถึงขั้นตอนผ่านพิธีการแต่งงานกันเลย หากเป็นสมัยโบราณผมพูดเบาคุณคิดว่าเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นหรือคะโคฮารุปพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจนทำให้ผมฟังแล้วรู้สึกรักเธอขึ้นมาจับใจเราจะต้องมีช่วงเวลาใดเวลานหนึ่งเคยร่วมเป็นคู่กันมาและเราก็อาจจะแยกจากกันไป พบกับประสบการณ์ใหม่ๆกับคนอื่นๆเพื่อรอคอยการได้กลับมาพบกันอีกครั้งก็ได้เธออธิบายเพื่อให้ผมรู้สึกดีจริงหรือครับผมไม่รู้หรอกผมรู้อยู่อย่างเดียวว่าตอนนี้ผมรู้สึกรักคุณอย่างสุดหัวใจโคฮารุคุณอยู่กับผมตลอดไปได้ไหมผมพูดเพราะรู้สึกว่าอยากให้เธอมาเป็นภรรยาฉันจะอยู่กับเธอนานเท่าที่เธอต้องการแต่เธอไม่ใช่เจ้าของตัวฉัน ที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของใครทุกคนเป็นสมบัติของแผ่นดินโลกหรือพูดอีกอย่างว่าทุกคนก็คือสมบัติของกันและกันฉันจะอยู่กับเธอเพราะว่าฉันรักเธอและปรารถนาที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอแต่จะไม่ใช่อยู่กับเธอเพราะฉันเป็นสมบัติของเธอเธออธิบายต่อเธอจะได้ชื่อว่าเป็นสามีของฉันก็ต่อเมื่อมเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตของเธอ สามารถงอกงามงอกงามเป็นรูปธรรมขึ้นภายในกายฉันโคฮารุพูดฉันจะไม่มีวันนอกใจเธอไปมีคนอื่นเด็ดขาดผมพูดสัญญากับเธออย่าพูดเช่นนั้นเธอรีบเอานิ้วมือมาแตะที่ปากผมที่นี่จะจะเป็นเรื่องสำคัญมากเธอไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรมันไม่ใช่แค่เรื่องความรักของเราสองคนถ้าหากเธอ เป็นที่ต้องการของแผ่นดินโลกถ้าเธอเป็นที่มาของชีวิตที่จะสามารถก,ออก,ก่อกำเนิดได้อีกกับคนอื่นๆฉันจะยินดีอย่างยิ่งถ้าเธอสามารถเป็นเช่นนั้นได้เธอไม่เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะเสียใจหรอกนะพวกเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันพวกเราไม่รู้สึกว่าจะต้องครอบครองสิ่งใดแม้เพียงผู้เดียวเธอพูด